สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWF No Mercy อีกแล้วนะฮะ วันนี้ฮะก็ คือไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นอะไรนะ เพราะว่า คือแบบ <laughs> บางทีก็รู้สึกเบื่อเบื่อกับเกมนะ คือแบบว่ายังไงอะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นอะไร ผมอยากเล่นไอ้นี่มากเลยนะ เนี่ยโหมดเนื้อเรื่องนะ แต่ประเด็นหลักๆของผมเลยคือผมเล่นไม่เป็นเนี่ยแหละนะ ประเด็นหลักของผมเลย นะนะอ่ะไหนๆก็มา โหมดเนื้อเรื่องแล้ว นะครับผมวันนี้จะลองมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันดีกว่านะ มีแชมป์ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ ทั้ง World Heavyweight Tag Team ยุโรป Light Heavyweight Hardcore Inter แล้วก็แชมป์หญิงด้วยนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแชมป์หญิงนี่ผู้ชายก็เล่นได้ด้วยนะ เออ เกมนี้นี่ก็แปลกเหมือนกันนี่แหละ เขาเรียกว่าเกมที่สร้างความเท่าเทียมให้กับ <laughs> ทั้งชายและหญิงนะฮะ แต่บางทีก็ไม่จำเป็นนะฮะ <laughs> มา เดี๋ยวเราจะเอาเป็นแชมป์ใหญ่เลยไหม World Heavyweight นะ ซึ่งเนี่ย พอผมเล่นไม่เป็น ผมก็ต้อง มาดูนะ ว่าผมจะเล่นอะไร นี่ผม เออไม่เอาดีกว่า <laughs> ผมจะเล่นเป็น นี่แล้วกันพี่แดงนะฮะ เคนนั่นเอง อ่า นี่ สามร้อยยี่สิบหกปอนด์นะฮะ สูงเจ็ดเมตร เอ้ยเจ็ดนิ้วนะฮะ โอ้คนบ้าเลยสูงเจ็ดเมตร โอ้โห นี่มี tier สองนะ แต่ว่าผมเอา tier หนึ่งแล้วกันนะ นี่มีเคนเวอร์โอ้โห มีเวอร์ชั่นใส่เสื้อกล้ามนะ แล้วก็แขนยาวข้างสั้นข้างนะฮะ นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่แล้วก็มีชุดดำด้วยนะ แล้วก็ ชุดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงเดบิวต์หรือเปล่านะ ซึ่งช่างเหอะนะ เอาเป็นชุดแดงนี้แล้วกันนะฮะ เคนเวอร์ชั่นแรกนี่แหละนะปะ ลุยกันในเนื้อเรื่องของ World Heavyweight กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับผม ปะเราจะไปลุยเนื้อเรื่องกันดีกว่านะฮะ ลองดูบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วผมจะเล่นจบไหมนะ ต้องรอลุ้นกันนะครับผมปะ let's go ฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ บทที่หนึ่ง Royal Rumble Qualify นะฮะ นี่ ฉันจะ Qualify Match เพื่อสู่ Royal Rumble นะฮะ ถ้าคุณชนะใน Royal Rumble คุณจะสามารถที่จะก้าวเข้าสู่ WrestleMania ในฐานะแชมป์ World Heavyweight นะฮะ ของอ่าถือว่าเป็นตัวท็อปนะของ World Wrestling Federation Champion นะฮะ ก็คือแชมป์โลกนั่นเองนะ เคนนะฮะ Opponent นะ ของเขาก็คือ Light Heavyweight Champion ไม่ใช่แชมป์นะ Light Heavyweight ครับ ทากะนะฮะ มา ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า นี่แมตช์แรกฮะ normal single match นะฮะ ถ้าอ่าแมตช์นี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่เป็นพิเศษเท่าไหร่นะฮะ ถ้าชนะก็ได้ไปเลสเอไป Royal Rumble นะฮะ เหมือนประมาณแบบอารมณ์ประมาณว่าอุ่นเครื่องก่อน Road to Royal Rumble สู่ WrestleMania นะฮะ ออกมาแล้วครับนี่พี่แดงของเราฮะ The Red Machine เคนนั่นเอง นี่ ขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาฮะ ทากะนั่นเองนะ นักมวยปล้ำจากประเทศญี่ปุ่นส่งเข้าประกวดครับ เสียงมันดังไปเปล่าเนี่ยผมเบาเสียงให้หน่อยนึงก็ได้นะ นี่ทากะมิชิโนกุฮะ นี่ จากญี่ปุ่นฮะ Japan มา มาลุยกันดีกว่า นี่ มา ปืบปืบสักทีหนึ่งมาจับแทงเข่าสักทีหนึ่งฮะ มารวบก่อนมาทุบหลังสักทีหนึ่งมากระทืบเอาจับไงวะ นี่ เฮ้ย มองอะไรใครไม่เห็นเลยวะ มารวบก่อนมาแทงเข่าสักทีหนึ่งกระทืบตบตบตบก็พี่เคนตอนนี้ก็ไป โอ้ยโดนจุ้งไข่โอ้ยทากะ เฮ้ยทากะเล่นไม่ซื่อว่ะ นี่แต่เคนบอกไม่เป็นไรนี่เอาหน้าหน้ากากโขกเอ้ยแตกเลยเหรอ โอ้ยหน้ากากเคนมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะแตกเลยโอ้โห มาทากะมาโดน small package เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้นี่ เทคนิคมันร้ายพูดเลยมา headbutt ไปอีกทีนึงแตกคราวนี้ โอ้ยจุงอีกแล้วโอ้โอ้ยไอ้นี่มันจุงเก่งวะเฮ้ยเฮ้ยกระทืบมาทุบสักทีนึงก่อนต่อยตบมาไปมามานี่ตุยมาเดี๋ยวนะ คือ มาต่อย อ่า มีเพื่อนๆหลายคนนะถามกันในเกมเนี่ยว่าเล่นกันยังไง เอาเอา powerbomb เฮ้ยโอ้ย piledriver เลยทากะ โอ้ยมึงยกกูไหวด้วยเหรอฮะ เคนบอกศอก นี่เล่นเล่นไม่เป็นนะเนี่ยแทงเข่ามันอย่างเดียวก่อน <laughs> เคน คือกด A จับนะ body slam ฮะ มาแล้วบีบคอมันซะเลยฮึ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 ฮะฮะฮะบีบคอมันซะเลย นี่เคนบอกเปล่าเปล่าเปล่านะ ไม่มีอะไร เอ้ย หลักๆก็กด A อุ้ยโดน dropkick มาเสียบเข้าล็อกศอก แทงเข่าอีกแล้ว ลากศพขึ้นมา เอาเอาจุ๊บ ประเด็นหลักในการเล่นของผมที่มันเล่นยากเนี่ยก็เพราะว่า โอ้ยติดเชือกฮะปล่อยปล่อย คือตัวปุ่มอ่ะ อันนี้ผมเล่นใน Happy Cheek นะ คือตัวปุ่มของมันนะครับผม มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อ่ะ คือถ้าเราไม่ถนัดคือไม่ถนัดเลยนะ คืออาจจะเป็นด้วยแบบเกมหรือเปล่านะ ตัวเกมแบบตัวเครื่องเกมมันอย่างนี้ด้วยนะ Nintendo หกสิบสี่ อะไรอย่างนี้นะฮะ จับ Camel Clutch อีกรอบนึง ติดเชือก เออปล่อยปล่อยปล่อยอะ ถอยมาก่อน อะทำไงทำไม เอ้ยแบ่งกล้ามเหรอ อ่ะ จับ นี่ เออ เนาะใส่ท่าเหรอ มา นี่ โอ้ นี่แน่ รู้นะว่าจะต่อยกูอุ้ยโดนตบ มาเสียบเข้าล็อก headbutt สักทีหนึ่ง เสียบมาทำอะไร ไม่ stomp ฮะ อือหือ เข่าประสานกับเข่า แทงเข่าไปอีกหนึ่งทีกระทืบ กระทืบ มา headbutt สักทีหนึ่งฮะ แมตช์สามนาทีฮะ จริงๆถ้ากระทืบ jobber นี่มันต้องนาทีเดียวเท่านั้นนะ <laughs> แต่ว่า โอ้โห ด้วยความที่เกมของเราฮะ เล่นยากไปหน่อยนะ ต่อยสักทีหนึ่งต่อยอีกทีหนึ่งต่อยอีกทีหนึ่งมาเสียบเข้าล็อกทุบหลังไปหนึ่งที มาแล้วทำอะไร Camel Clutch อีกรอบหนึ่ง โอ้ยหักหลังหักหลัง โอ้ยติดเชือกอีกแล้ว โอ้โห มาถอยมาก่อน เรากำลังจะได้ finisher แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมนะ มา headbutt อีกทีหนึ่งมา นี่นี่ นี่ท่านนายกแห่งเคนทักกี้นะ อ๋อแล้วโดน dropkick อีก อ่ะ มา มานี่ เสียบเข้าล็อก headbutt อีกรอบหนึ่ง จับกดเลยไหม knee stomp โจ้เขาให้ อ่ากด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  อ๋อ มันลุกขึ้นมาไวแฮะ body slam ไอ้ leg drop leg drop ไปอีกทีหนึ่ง แล้ว มา รวบ headbutt อีกทีหนึ่งฮะ มา เคนจะใส่ท่าไม้ตายเลยไหมฮะ มา มา headbutt สักทีหนึ่ง ตอนนี้แดงแล้วฮะ มา เฮ้ยเจ้าหลบ โอ้โห หลบได้เหรอ headbutt อีกทีหนึ่ง ถอยหลังมาก่อน เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสังเกตในตรงข้างล่างนี่คือ ถ้าเรากดไปปุ๊บนี่มันจะ <laughs> มันจะทำให้จอมันค้างเลยนะ กระทืบสักทีหนึ่งอ้าว เมื่อกี้คือท่าไอ้ finisher เหรอ พอกลับมาเขียวอีกแล้ว มาอ่าอ่าอ๋อ ตัว R นี่คือเป็นในนี่นะ เป็นเหมือนคล้ายๆเคาน์เตอร์ฮะ แล้วเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนเสยฮะ back body drop ไป จับกดอืมบีบคอ บีบคอ จับกด พลิกศพพลิกศพ อือหือ ปล่อยเตะร่วงไปก่อน โอ้โห นี่ใครบอกว่าทำไมผมถึงไม่เล่นนะ ก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ โอ้โห เฮ้ย กรรมการนับไวไปเปล่า ห้าแล้ว โอ้ย ทากามึงจะขึ้นเวทีไหม อ่ะขึ้นมา ขึ้นมาเหรอ เอาจึ๊บ เตะนึก <laughs> เตะให้มันร่วงไปก่อน มาเสียบเข้าล็อกมาทุบฮะ ร่วงไปเลย แพ้เขาเอาหรือเปล่าฮะ ยังไม่ได้โชว์ท่าไม้ตายเลยฮะ เคน จับกระทืบ เอาเอาร่วงไปอีกแล้ว นี่ไง <laughs> เพราะผมบอกว่าผมกดทีนี้มันก็จะค้างเนี่ยเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โห หลบ หลบเหรอ นี่กระทุ้งสักทีหนึ่ง และพลิกศพกดเลย กรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อย โอ้โห เอ้ย ยังไม่ได้ใส่ท่าไม้ตายเลยฮะ เคน โอ้โห กระทืบไปกระทืบมาฮะ เคน โอ้โห ในที่สุดฮะ เอาชนะ light heavyweight นะ โอ้โห ชนะตัวกระเปียกกว่าอย่าง อ่า ใครนะ ทากะนะครับผม โอ้โห มาปิดเถอะ ติดลิขสิทธิ์ฮะ นี่เคนนะมาถึง นี่ฉากจบมีด้วยนะ อ่า เปิดไฟ บึ้ง นี่ไง โอ้โห มา โอ้ นี่ได้เงินมาด้วยนะ สี่ร้อย point นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าผมกดต่อ chapter สองนี่จะเป็น Royal Rumble เลยนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะนานแน่นอนนะฮะ ไว้ <coughs> ไว้เป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม save ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคนะ อ่า exit นะ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆเกมนี้ผมรีวิวไปแล้วใช่ไหมว่าเงินสามารถที่จะเอามาซื้อของได้นะฮะ คือจะมีสองโหมดด้วยกันก็คือในเรื่องของ Survivor นะฮะ อ้าว อีกแหละ จะมีโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละกับโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมด Survivor นะ ที่เราจะต้องสามารถที่จะเก็บเงินได้นะฮะ นี่เก็บเงินก็มาซื้อท่าซื้อทางกันได้นะฮะ <coughs> นะครับผม หรือว่าจะซื้อตัวอย่างชอนไมเคิลนี่ห้าหมื่นเลยนะโอ้โห ผมต้องเล่นตายกี่รอบวะเนี่ยถึงจะได้ห้าหมื่นนะคาสตักแจ็คนะฮะ นี่มีสนามให้ซื้อด้วยนะ นะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเกมนี้ครับ อยากให้ผมเล่นอีกนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนนะ ผมจะได้มาทำ part สองนะครับผมถ้าใครมือว่างนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming นะฮะ เพื่อที่จะต่อ part สองไวๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปฝึกเล่นก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหนะ ต้องไปฝึกเล่นอีกเยอะฮะเกมนี้นะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยละกัน คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็มารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะจ๊ะ